สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผมวันนี้ อ่าเป็นวันจันทร์นะครับวันที่สองมิถุนายนนะครับ อ่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกคือฟุตบอลค่อนข้างเงียบเหงานะเพราะว่าฤดูกาล ของลีกใหญ่ๆก็จบไปเรียบร้อยนะครับรายการใหญ่ๆพวกบอลถ้วยก็ จบไปหมดเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่าบอลน้อยมาก นะครับถ้าเกิดดูจาก ตามรายงานจากที่ต่างๆเนี่ย เฉลี่ยแล้วไม่ถึงสิบคู่นะครับแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวกลีกเล็กๆหมดเลยนะ ก็ อาอาจจะเงียบเหงาสักหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดอาจจะดูสักหนึ่งคู่นะที่ผมเลือกมาพูดถึงกันก็จะเป็นฟุตบอล อ่าลีกนอกๆเลยก็คือลีกไอซ์แลนด์วันนี้นะครับมีหนึ่งคู่เป็นเกมอ่าระหว่างวาลัวเล็กยาวิกเจอกับเฟรมเล็กยาวิกนะครับ สถานการณ์ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับก็ผ่านมาประมาณ เก้าถึงสิบ เกมนะครับวาลัวอยู่อันดับที่สี่นะครับ สิบห้าคะแนนจากเก้าเกมนะครับส่วนเฟรมอยู่ อันดับแปดนะครับ สิบสองแต้มจากเก้าเกมนะครับ ก็แต้มเนี่ยยังห่างกันไม่มากนะระหว่าง ดาฮุยหัวตารางกับทีมท้ายตารางเนี่ยห่างกันไม่มากนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า เป็นสองทีมที่ผลงานค่อนข้างดีนะครับอย่าง วาลัวนะครับชนะมาถึงสี่จากห้าเกมหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้เกมเดียวนะก็คือการแพ้ ทีมรองจ่าฝูงคือเบรดาบิกไป หนึ่งสอง นะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยมีการชนะ มีการชนะ ไอ เอ อากาเนสนะครับ หกหนึ่ง ชนะตอตตูเล็กยาวอีก สองหนึ่ง ชนะ ไอ วี วี เวสมานิยา สามศูนย์ แล้วก็ ล่าสุดไปชนะ อัลโฟดิงอีก สองศูนย์ นะครับคือเป็นทีมที่ค่อนข้างจะยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับวาลัวนะครับแล้วก็ สถิติในบ้านดีมากๆนะครับปีนี้การเล่นในบ้านที่ผ่านมาทั้งทุกรายการเลยเนี่ย เก้าเกมหลังสุดนะครับจากทุกถ้วยนะครับ ไม่แพ้ใครเลยแล้วก็ชนะไปถึงเจ็ดเกมอ่ะแล้วก็จุดเด่นเลยคือเรื่องของการทำประตูอย่างที่บอกไปคือยิงได้เยอะมากนะครับยิงได้สามลูกสองลูกมีสี่ลูกหกลูกก็มี นะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างจะจัดจ้านยามได้เฝ้ารังเหมือนกันนะครับแต่ว่าทีมเยือนเนี่ยอย่างเฟรมก็จริงๆถือว่าดีกรีไม่ได้เป็นรองมากเท่าไหร่นะแล้วก็ผลงานค่อนข้างโอเคด้วยนะครับเป็นทีมที่ ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะไม่ต่างจากเจ้าบ้านเลยแต่ว่าจุดด้อยก็คือ เสียเยอะเหมือนกันนะครับคือเกมไหนยิงได้สามก็จะเสียสองอะไรเงี้ยคือเกิดขึ้นบ่อยมากยิงได้สี่เสียสอง ยิงได้สอง เสียหนึ่งอ่ะคือแทบจะการันตีว่าเสียทุกเกมเหมือนกันนะครับก็เป็นทีมที่ มีจุดบอดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆสองทีมเนี่ย ตามมุมมองของต่างประเทศเนี่ยเขาให้เขามองว่าทางฝั่งวาลัวเจ้าบ้านเนี่ย เขามองว่าเหนือกว่าเยอะมากนะครับผมก็ผมมองว่าจริงๆเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเรื่องของอ่าสถิติในบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าจริงๆ ถ้าไปดูเรื่องของสถิติการเจอกันที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่า head to head เนี่ยก็ค่อนข้างจะสูสีนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับแล้วก็ยิงกันไม่ค่อยขาดด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ผมมองว่าเจ้าบ้านอาจจะมีโอกาสได้เฮมากกว่าก็จริงแต่ผมมองว่าสกอร์เต็มที่เนี่ย ก็อาจจะอยู่แค่เฉือนๆนะอาจจะไม่ได้ยิงแบบว่า สามลูกสี่ลูกนะครับผมแต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ย โอกาสของเจ้าบ้านมีโอกาสเป็นฝ่ายคว้าสามแต้มมากกว่าแต่สกอร์น่าจะเฉือนนะครับอาจจะมีโอกาสเสมอก็ได้นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า ถ้าเกิดพูดถึงเจ้าถิ่นชนะเนี่ยก็ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยก็อาจจะมีแพ้บ้างเสมอบ้างนะเพราะเชื่อว่าเกมนี้ก็เต็มที่ วาลัวมีโอกาสเสมอในวันนี้สูงแล้วก็ต่อให้ชนะก็คงไม่ขาดอาจจะเป็นสกอร์แบบ สามสอง สองหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับผม อ่ะแล้วนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ